การบริการวิชาการสู่ชุมชนก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจค่ะที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายได้ให้ความสำคัญและลงพื้นที่ของเหล่าคณาจารย์และนักศึกษาในการที่จะตอบโจทย์ชุมชนและสังคมค่ะซึ่งผลงานนี้นะคะเราจะให้เป็นตัวแทนในการนำเสนอกับผลงาน U ทู ที อุเทนถวายกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณต้อย
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริโสภาองคณานุวงศ์นะคะ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
อาจารย์สอนอยู่ที่สาขาไหนคะ
อยู่สาขาสถาปัตยกรรมภายในค่ะ
วันนี้อาจารย์นำผลงาน U ทู ที ลงสู่พื้นที่ชุมชนและได้รับรางวัลการันตีด้วยที่เลือกพื้นที่กระแสบนเพราะว่าอยากจะสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ที่กระแสบนนะคะ มีการท่องเที่ยวนะคะ ทั้งทางบกและทางน้ำนะคะ แล้วก็มีของดีผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีสัตว์อนุรักษ์นะคะ สัตว์สงวนนะคะที่อนุรักษ์นะคะที่ ตามต้นไผ่นะคะ ตามกอไผ่เนี่ยค่ะ
เรียกว่า
เรียกว่าตัวรั้งค่ะ
ตัวรั้ง
ค่ะ แล้วก็เรานะคะก็จับตัวรั้งของเราเนี่ยนะคะมาเป็นมาสคอตนะคะ แล้วก็มาส่งเสริมนะคะการท่องเที่ยวนะคะของกระแสบน แล้วก็เราได้ออกแบบนะคะตลาดนะคะของชุมชนกระแสบนนะคะ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์นะคะที่ท่านเห็นนะคะต่างๆนะคะ รวมตัวกันนะคะ ให้เป็น unity ของกระแสบนค่ะ
อืมกลายเป็นว่าเราเอาความรู้ความสามารถด้านการออกแบบที่ทางของเรามีความถนัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นำคณาจารย์ของเราไปลงพื้นที่จนได้เป็นลักษณะของสร้างอัตลักษณ์ให้กับชุมชน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เราสร้างอัตลักษณ์ให้ให้ชุมชนแล้วนะคะ แล้วเราก็มีคณาจารย์นะคะ ร่วมนะคะจากคณะต่างๆนะคะ มาช่วยอบรมนะคะกับชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะบริหารนะคะ สาขามัลติมีเดียค่ะ เพื่อที่จะทำให้มีการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ในช่วงยุคโควิดนี้ด้วยค่ะ
สิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยมอบให้กับชุมชน feedback ของชุมชนเป็นยังไงบ้าง
พี่ๆนะคะ ชุมชนเนี่ยให้การร่วมมือแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการที่จะคิดสร้างสรรค์ตัวผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ๆ ให้เราด้วยอะค่ะ หลังจากที่เราลงชุมชนแล้วก็ออกแบบผลงานให้เขาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็การันตีหน่อยว่าในหลักสูตรที่อาจารย์สอนอยู่ในสาขานี้จะสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาบัณฑิตให้ไปลงสู่ชุมชนได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพวกเราก็มีความมั่นใจนะคะในทีมคณาจารย์นะคะ ที่มีความรู้นะคะ มีความเชี่ยวชาญนะคะ ที่สามารถที่จะถ่ายทอดนะคะ ความรู้ต่างๆนะคะในศาสตร์ต่างๆที่มีการบูรณาการกันนะคะลงสู่ชุมชนได้ค่ะ
และนี่ก็คือการนำความรู้สู่ชุมชนค่ะของอาจารย์ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องทางด้านการออกแบบนะคะและเชื่อได้ว่าเด็กๆนักศึกษาทุกคนจะได้ลงมือปฏิบัติจริงอย่างที่เราเห็นว่าสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบนี้จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับชุมชนและเป็นหนึ่งในหน้าที่ของอาจารย์ผู้สอนรวมถึงงานวิจัยบริการวิชาการของวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ